สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไปทำงานกับเฟรม1วันกันนะคะ ว่าใน1วันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง ถ้าวันที่มีนัดกับลูกค้านะคะ เช้ามาค่ะ เราก็จะประชุมออนไลน์กับทางสำนักงานใหญ่ทุกเช้าเลยนะคะ อัปเดตข่าวสารแลกเปลี่ยนความคิดกันทุกวันค่ะ สายๆหน่อยเราก็ออกไปพบลูกค้าที่บ้านที่เรานัดไว้นะคะ เพื่อคุยรายละเอียดตัวรถค่ะ ประเมินหน้างานของลูกค้าให้สอดคล้องกับการใช้งานของรถนะคะ ไปดูพืชสวนต่างๆของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลำไยหรือเป็นทุเรียนนะคะ ว่ารถของลูกค้าเนี่ยรุ่นไหนถึงจะเหมาะนะคะ ตอนกลางวันแวะทานอาหารกันสักหน่อยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะจะเป็นรถรุ่นที่ทุกๆท่านสนใจมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เหมาะสำหรับชาวสวนค่ะ ก็คือจะเป็นรถรุ่น L32 นะคะ มีขนาดอยู่ที่ 32 แรงม้าค่ะ ชาวสวนลำไยหรือชาวสวนทุเรียนเนี่ยสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานตัดหญ้าลากถังพ่นยานะคะ ตัวนี้ค่ะ ระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังเป็นแบบ Synchro Shuttle นะคะ แล้วก็กล่องเครื่องมือของเขาเนี่ยใหญ่ขึ้น และยังชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ซึ่งรุ่นเก่าจะไม่มีนะคะ ที่ใส่อุปกรณ์ต่อพ่วง 3 จุดนะคะ จะอยู่ด้านท้ายของตัวรถค่ะ สามารถใส่กับเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนผานบุกเบิกได้ค่ะ โดยรวมๆแล้วเนี่ยรถรุ่นนี้ก็คืออึดทนแข็งแรงนะคะ พร้อมลุยทุกหน้างานค่ะ